ที่รัก พนักงานคนนั้นใช่ไหม คุณครับ
สวัสดีค่ะคุณฟู่มาหาผู้จัดการเหรอคะ
เดี๋ยวคุณช่วยเอาเสื้อผ้าไซส์ M แถวนี้ทั้งหมดเนี่ย มาให้ภรรยาผมลองหน่อยนะ
เออซีเดี๋ยวถือของให้แม่หน่อยนะเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ เสื้อตัวนี้ 3,900 ค่ะ
ถ้างั้นเอาไซส์ M มาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากจะลองอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณไม่ได้ยินเหรอคะ ฉันบอกว่าเสื้อตัวนี้ 3,900 บาทค่ะ ไม่ใช่ 390 นะคะ เสื้อราคาแพงแบบนี้ แม่บ้านอย่างคุณ มีปัญญาซื้อเหรอคะ อีกอย่าง เพราะถ้าฉันเอามาให้ลูกค้าลอง แล้วคุณลูกค้าไม่เอานี่ ฉันก็เสียเวลาเปล่าสิคะ เสื้อผ้าที่คุณลูกค้าลองแล้วมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นี่ เสื้อของเราจะขายไม่ออกนะคะ
ฉันก็ไม่ได้มีกลิ่นตัวนี่คะ
ซีเสร็จหรือยัง ไปกลับบ้านได้ละ
เอากลับมาแล้วครับ แม่ครับ สีเขา เป็นไรครับ
ก็วันนี้สิเราไปช้อปปิ้งกันมา แล้วซีอะนะเขาก็ชอบเสื้ออยู่ตัวหนึ่ง แต่พนักงานอ่ะก็เห็นว่าซีแต่งตัวบ้านๆเขาก็คิดว่าซีไม่มีเงินซื้อ <laughs> เขาก็เลยไม่มาบริการไงแม่เนี่ยนะอดขำไม่ไหวเลยจริงๆอ่ะ
แล้ว ตอนนั้นแม่ทำอะไรครับ
แม่จะไปช่วยอะไรได้ฮะมาอยู่ที่ตัวเขาด้วยแหละที่แต่งตัวไม่ดีแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองเลยอ่ะ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่สักหน่อย
มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะครับแม่ ซีเขาเป็นลูกสะใภ้ของแม่เป็นคนในครอบครัวของเรา ลูกสะใภ้ของแม่ถูกคนอื่นดูถูกเนี่ย แม่มีความสุขหรือครับ แม่ก็รู้ ว่าลูกผมยังเล็กที่ซีไม่แต่งหน้า ก็เพราะว่ากลัวลูกจะแพ้เครื่องสำอาง แล้วที่เขาไม่ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ก็เพราะว่ากลัวว่าลูกเนี่ยจะทำเสื้อผ้าเขาเลอะ แล้วที่เขาไม่กล้าใส่ส้นสูงเลย ก็เพราะว่ากลัวอุ้มลูกเนี่ยเป็นอันตราย แล้วที่เขาไม่ใส่เครื่องประดับเลย ก็เพราะว่ากลัวว่าลูกเนี่ย โดนแล้วจะเป็นแผล ซีเขาก็เป็นเหมือนผู้หญิงคนอื่นที่รักสวยรักงาม แต่ที่เขายอมไม่แต่งตัวสวยๆก็เพราะว่าเขาคำนึงถึงลูกของเรา หลานของแม่ ถ้าซีเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่คิดถึงลูก ก็คงไม่ถูกคนอื่นดูถูกแบบนี้หรอกครับแม่
ฟู
ไม่ต้องสอนแล้ว ยังไงอ่ะ คุณก็ยังสวยเหมือนเดิม
อืม คุณไม่ต้องมาปลอบใจฉันหรอก ฉันรู้ว่าฉันน่ะเป็นแม่คนแล้ว
เป็นแม่คนแล้วยังไงล่ะ ในสายตาผมอ่ะยังสวยเสมอ ไป
ไปไหนคะ
ผมจะไปดูซิว่า ใครหน้าไหนมันกล้ารังแกเมียผม
ได้ค่ะได้ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะ
นอกจากตัวนี้แล้วที่เหลือใส่ถุงให้ด้วย
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉันนี่โชคดีมากเลย
แต่บินนี้ ผมไม่ได้ต้องการจะให้คุณ น้องครับ
ผมเหรอครับ
นอกจากตัวนี้แล้วที่เหลือใส่ถุงให้หมดเลยนะแล้วก็คิดเงินด้วย
ครับ
คุณฟู่คะ เขาเป็นแค่พนักงานฝึกหัดเขายังไม่ชำนาญเรื่องระบบของร้านให้ฉันจัดการให้นะคะ
ผมบอกคุณแล้วว่าผมไม่ได้ต้องการจะให้คุณ คุณฟังไม่รู้เรื่องหรอ
ลูกค้าจะลองชุดอยู่อีกไหมครับ
ไม่ละครับ
รอสักครู่นะครับ
ที่รักเดี๋ยว พาไปกินข้าวนะ
คุณลูกค้าครับ ชุดของคุณลูกค้าจัดใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดีเลยครับ เอ่อ นี่ คุณชื่อดาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณเป็นพนักงานที่บริการไม่ดีเลย ดูถูกลูกค้าตัดสินลูกค้าเพียงเพราะการแต่งตัวภายนอก ไม่มีจรรยาบรรณในอาชีพการขายเลย ทั้งหมดนี้ ผมจะคอมเพลนที่ผู้จัดการของคุณ ซื้ออะไรมา อืมอันนี้น่าใช้มากเลยนะ
นี่สิ สั่งของอะไรอีกล่ะฮะ วันๆน่ะนะก็เอาแต่ผลาญเงินลูกชายฉัน
แม่ครับ ถ้าแม่ไม่ให้เมียผมใช้เงินผมเนี่ย แม่จะให้เมียผมไปใช้เงินผู้ชายคนอื่นเลยครับ
นี่แก
อืม
นี่ฟู เมียแกก็คลอดลูกสาวมาตั้งสองคนแล้วนะแกก็อย่าไปดีกับมันอยู่นั่นน่ะแหละ แม่ว่านะ แกก็บอกเมียแกให้คลอดลูกชายขึ้นมาสืบสกุลสิ
ข้อลูกชาย เอาไว้สืบทอดมรดกใช่ไหมครับแม่ หรือแม่มีมรดกหลายร้อยล้าน ไว้รับช่วงต่อเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมอ่ะจะรีบลาออกจากงานแล้วก็ไปรับช่วงมรดกจากคุณแม่เลยนะครับ
นี่แกฟู
อืม
นี่สิ ถ้าหลานฉันเข้าโรงเรียนแล้วนะ เธอก็ควรที่จะไปหางานหาการทำได้ละ แต่ฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะหางานที่มันได้เงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านหรอกนะ ขอแค่เธอมีเวลา แล้วก็ไปรับหลานฉันที่ตรงเวลาก็พอ
โถแม่ บริษัทไหนก็ขาด CEO หรือครับ ผมจะได้ไปสมัคร
ปู่แก ฟู ฟู คราวหลังนะถ้าเงินเดือนแกออกอ่ะแกไม่ต้องไปให้เมียแกแล้วนะ จะให้ผู้หญิงเนี่ยมาเป็นใหญ่ในบ้านไม่ได้นะ
ฮัลโหลครับพ่อ แม่บอกว่า ต่อจากนี้ไปอ่ะ พ่อต้องมาดูแลเงินในบ้านนะครับ ผู้หญิงอ่ะไม่ควรเป็นใหญ่ในบ้าน
แกฟู เอาอีกแล้วนะ สี่ นี่เธอปิดพลาสเตอร์เองไม่เป็นหรือไงฮะ ถึงต้องให้คนอื่นเขาติดให้เนี่ยฮะ อ่อยจริงๆเลย
แม่ครับ ซีก็เป็นผู้หญิงอ่ะก็ต้องบอบบางอยู่แล้วนี่ครับ ใช่ไหมจ๊ะซี นี่ยังเจ็บอยู่ไหมเนี่ย เจ็บแทนเลยอ่ะ
ปู่ จะเบ่งแกออกมาได้ยังไงเนี่ยฮะ โอ้โห ของตั้งเยอะแยะเลยนะเนี่ย ขนมน่ากินจังเลยนะ
ใช่ครับแม่รสชาติดีมากเลยครับ ซื้อไปฝากใครก็ไม่ต้องกลัวอายเขา ของพวกเนี้ย จะซื้อไปฝากพ่อแม่ซีครับ
สี่ เธอไม่เคยได้ยินหรอ ที่เขาบอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานออกไปแล้วเนี่ย ก็เปรียบเสมือนน้ำที่สาดออกไปนอกบ้าน แล้วเนี่ย เธอจะซื้ออะไรตั้งเยอะตั้งแยะไปให้แม่เธอแบบนี้ได้ยังไง
อ๋อแม่กำลังจะสื่อว่า น้องสาวเราแต่งออกไปแล้วก็ไม่ควรที่จะซื้อของกลับมาให้แม่ใช่ไหมครับ แม่ครับ พ่อแม่ซีเขาเนี่ยกว่าจะเลี้ยงซีโตมาขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแม่ ซีจะซื้อของไปให้พ่อแม่เขาบ้างมันจะเป็นไรล่ะครับ ของพวกนี้ ก็ไม่ได้ราคาแพงอะไร ถ้าแม่อยากได้หรือว่าแม่อยากกินเนี่ย ผมซื้อให้แม่หรือแม่ไปซื้อเองก็ได้นะครับ
ฉันเข้าใจละ แกก็เอาแต่เข้าข้างเมียแกนั่นแหละ ฟู ทำไมแกเอาแต่แย่งเมียแกทำงานบ้านล่ะฮะ เดี๋ยวเมียแกก็ขี้เกียจเอาหรอก
แม่ครับ น้องสาวเราเนี่ย แต่งงานมาอยู่บ้านสามี ไม่ต้องทำงานบ้าน แม่บอกว่าได้สามีที่ดีแล้วทำไมเมียผมแต่งงานมาอยู่บ้านเรา ต้องลำบากทำงานบ้านด้วยล่ะครับ แม่ลำเอียงไปหรือเปล่า เมียผมอะ ลำบากตอนอุ้มท้อง เจ็บปวดตอนคลอดลูก แค่นี้มันก็มากพอแล้ว ผมช่วยทำงานบ้าน มันจะเป็นอะไรไปอะครับ
ทำไมแกเอาแต่ปกป้องเมียแกฮะ ฉันเป็นแม่แท้ๆแกนะ
ก็แม่พยายามเอาประสบการณ์ความลำบากของตัวเอง มาเปรียบเทียบกับเมียผมไงครับ แม่ก็รู้ดีนี่ครับ ว่าแม่เลี้ยงผมโตมาขนาดนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลย แม่ดีกับซีหน่อยนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา แม่เองก็เป็นแม่คนเหมือนกัน เรื่องนี้ แม่น่าจะเข้าใจดีที่สุด แม่ลองคิดดูนะครับแม่ แม่ไม่ได้เป็นคนคลอดซี ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงซี แล้วตอนนี้ แม่ก็ไม่ดีกับซี มีแต่ทำให้ซีลำบากใจ แล้วต่อไป ซีก็จะดีต่อแม่เลยครับ ถ้าครอบครัวเราปองดองกัน ไม่ทะเลาะกัน ครอบครัวนั้นก็จะมีแต่ความสุข คนเป็นลูกชายอย่างผมเนี่ย ทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้านะครับ
แม่เข้าใจแล้วจ้ะ
กินขนมแม่
มา
อร่อย
เหนื่อยไหม
อร่อยมาก
สีจ้า แม่ขนมมาให้จ้ะ หนูรีบกินเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมลูก ซี แม่ซื้อเสื้อมาฝากอะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ สวยค่ะ
ซี แม่ซื้อทองมาฝากจ้ะ
ขอบคุณค่ะแม่ แม่คะ หนูก็มีของขวัญให้แม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ
คุณป้าคะ หนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอแม่หนู
คือว่าหนูปิดเทอมแล้วอะค่ะ ก็เลยจะนั่งรถกลับบ้าน ลุงคนขับรถบอกว่า จะคิดราคาถูกๆให้หนู แต่พอนั่งไปได้สักพัก คุณลุงเขาก็ปล่อยหนูทิ้งไว้แถวนี้ หนูกลัวไปหมด จนลืมมือถือกับกระเป๋าตังค์ไว้บนรถอะค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง พอดีป้าไปซื้อผักมาแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะจ๊ะ แต่เงินติดตัวป้าก็เหลือไม่มากเท่าไหร่อ่ะ
ป้าเปิ้ลป้าจะใจดีเกินไปแล้วนะ ป้ารู้อะไรไหม ว่ายายเด็กเนี่ยมายืนขอเงินคนอื่นตั้งแต่เช้าแล้วแต่ไม่มีใครให้เลยป้ารู้ไหม เดี๋ยวเนี้ยมิจฉาชีพมันเยอะ คนเราอะรู้หน้าไม่รู้ใจหรอก
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ เด็กคนนี้นะจะมาหลอกอะไรฉัน ก็จะมาหลอกอะไรฉันก็ไม่ได้หรอก แล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็ใกล้มืดค่ำละ แล้วแม่หนูคนเนี้ยเขาอยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะมาอันตรายเลยรู้ไหม เอาไปลูก
เออ คุณป้าคะ หนูขอแค่100เดียวก็พอแล้วค่ะ
เอาไปเถอะ ที่เหลือหนูก็เก็บเอาไว้ซื้อข้าวเวลาหนูหิวนะลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะ เออ หนูขอยืมมือถือคุณป้าด้วยได้ไหมคะ หนูจะโทรบอกที่บ้าน หนูกลัวแม่เป็นห่วงอะค่ะ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ รีบโทรเลยนะลูก
ฮัลโหลค่ะแม่ พอดีว่ามือถือหนูแบตหมดอะค่ะ หนูก็เลยยืมมือถือคนอื่นโทรมาหาแม่ เดี๋ยวหนูก็กลับแล้วค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ค่ะ
เฮ้อ ไม่เอาผักให้ไปด้วยเลยล่ะ พี่ฟู
ไปไหนมาแม็ก
อ๋อ ไปตลาดมาครับ เออพี่ฟู่ ผมมีเรื่องเกี่ยวกับแม่ยายพี่จะมาบอกนะ
แม็ก แม่พี่เป็นไร
ก็แม่พี่ละสิ เมื่อกี้มีเด็กผีที่ไหนไม่รู้มาขอตังค์คนทั้งตลาดอ่ะเขาไม่ให้สักคนเลยนะแต่แม่พี่กลับให้ตั้ง400น่ะ แถมให้เขายืมมือถืออีก
ล้อเล่นน่ะคนไม่รู้จักกันจะให้เงินเยอะขนาดนั้นได้ไง
นี่ พวกพี่ลองคิดดูดีๆนะ ทุกวันเนี้ยพวกพี่ทำงานงกงกงกกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่ แต่แม่ยายพี่อ่ะกลับใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายผมว่ามันไม่ถูกต้องนะ ช่างเถอะแล้วแต่พวกพี่จะคิดแล้วกันไปละ
แม่กระเป๋า
แม่ ไปซื้อผักแค่เนี้ยทำไมไปนานจัง แล้วเงินที่เหลือเนี่ยเอาคืนหนูมาเดี๋ยวนี้ หนูจะเอาไปซื้อลิปสติก
อ๋อ เออเมื่อกี้ระหว่างทางอะลูกแม่เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะเขาเข้ามาขอยืมเงินเพื่อที่จะไปจ่ายค่ารถกลับบ้านน่ะ แม่ก็เลยเอาเงินที่เหลือทั้งหมดอะให้เขาไปหมดแล้วอะจ้ะ
ได้ไงอะคะ นี่แม่ให้เขาไปจริงดิ
แม่ก็ไม่ได้ให้เขาไปเยอะเลยหรอกนะซีก็แค่300-400เองอะลูก
แม่คะ เงิน300-400เนี่ยมันไม่ใช่เงินหรือไงคะ ปกติอะแม่เป็นคนประหยัดจะตาย แล้วทำไมถึงเอาเงินทั้งหมดเนี่ยให้คนแปลกหน้าได้อะ
ซี แม่เอาเงินไปช่วยเหลือคนน่ะมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอ มันก็ดีกว่าแม่เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อหวยไปซื้อลิปสติกไหมล่ะ
คุณคะ ฉันเอาเงินไปซื้อลิปสติกฉันได้ใช้ไหมคะแต่อย่างแม่เนี่ยเรียกว่าสิ้นเปลืองค่ะ
แม่ก็แค่เห็นว่าเขาเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งอะลูก แล้วเขาอยู่ข้างนอกคนเดียวเนี่ยนะมันก็อันตราย แม่ก็เลย ให้เงินเขาเพื่อที่จะให้เขาอะรีบๆกลับบ้านเร็วๆอะจ้ะลูก
ก็มีแต่แม่คนเดียวนี่แหละที่ไปเสือกช่วยคนอื่นเนี่ย แม่หนูถามจริงเหอะคนในตลาดเนี่ยเขาช่วยบ้างไหม
แม่ก็ไม่ได้หวังที่จะได้คืนหรอกนะลูกแต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นความจริงอะ เงินที่เราให้ไปอะ มันก็คุ้มแล้วนะสิ
คนแก่หัวแข็ง ขืนแม่ยังเป็นแบบเนี้ย สักวันเนี่ยก็จะโดนหลอกแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ
ซี คุณพูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอะ
คุณฐานะทางบ้านของเราเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ คราวหลังเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอีก
แม่อะ เขาไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของใครเลย แม่กำลังเป็นห่วงพวกเราต่างหากล่ะ
เป็นห่วงพวกเราเหรอ
ใช่ เผินๆเนี่ย แม่กำลังช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่ง แต่ความจริงแล้วอ่ะ แม่กำลังช่วยเหลือครอบครัวที่มีลูก แม่เห็นเด็กสาวคนนั้นแล้ว แม่คิดถึงคุณคิดถึงลูกของเรา แม่แค่คิดว่า ถ้าคนที่ทำเงินกับโทรศัพท์ตกหายเนี่ยเป็นคุณเป็นลูกของเราแล้วจะทำยังไง ถ้าคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพวกเรา แม่ก็แค่หวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่มาช่วยเหลือโดยไม่หวังผลประโยชน์ แล้วถ้าสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนั้นพูดมันเป็นความจริง แม่ก็แค่ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก ทำบุญทำความดีแล้วคุณจะว่าแม่ได้ยังไงล่ะ
ใช่แล้วจ้ะ โลกใบนี้อะ ยังไงอะก็มีคนดีเยอะกว่าคนเลว คนที่เขาขอความช่วยเหลือเราอะ ถ้าเราช่วยเหลือเขาได้อะเราก็ควรจะช่วยเขา พอถึงเวลาที่เราต้องการขอความช่วยเหลือ ก็จะมีคนเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา แม่ก็แค่อยากจะช่วยให้เด็กสาวคนนั้นน่ะเขากลับบ้านโดยปลอดภัย แค่เนี้ยแม่ก็พอใจแล้วแหละ แต่ถึงว่าแม่จะโดนหลอกอ่ะ แม่ก็ต้องยอมรับมันนะลูก ฮัลโหลจ้า
คุณป้าคะ หนูถึงบ้านแล้วนะคะ เงินหนูโอนคืนให้แล้ว ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ
ดีแล้วจ้ะหนูถึงบ้านปลอดภัยอ่ะ ป้าก็ดีใจแล้วจ้ะ
แม่ เขาโอนคืนจริงเหรอ
ใช่จ้ะเขาโอนคืนแม่แล้ว
แม่พูดถูกครับ บนโลกนี้ คนดีน่ะ เยอะกว่าคนเลว